สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับ วันนี้เขยลาวก็จะมาพูดคุยเรื่องข่าวคราวนะครับ ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือว่า 4-5 วันก่อนนะครับ เขยลาวได้ติดตามข่าวแล้วก็ได้ดูในช่องของพี่จอนนี่มือปราบนะฮะ Channel นะครับ คือมีสาวลาวถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ถูกทำร้ายร่างกายตบตีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้ไลน์ไปหา ญาติพี่น้อง ที่อยู่สะหวันนะเขตนะครับ ไลน์ไปว่าให้มารับตัวคือผู้ชายมาให้กลับที่ลาว พอ เขยลาวก็ได้ดูคลิปได้ดูอะไรนะครับ ก็ รู้สึกอยากออกความคิดเห็นว่า ปกติอ่ะ ที่ตบตีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคู่รักกันนะฮะแรกๆก็รักกันพอนานๆไปก็ลงไม้ลงมือ ชายไทยก็อายุน่าจะไล่ๆเดียวกับ เขยลาวแล้วครับ40 กว่าๆ แต่สาวก็น่าจะอายุประมาณ26 กว่าตามที่ เขยลาวได้ดูใน YouTube ของพี่จอนนี่มือปราบนะครับ ก็ไปสามารถไปดูได้นะครับ ก็จะแปะลิงก์ดูจริงๆอ่ะผมก็ ขอขอบคุณพี่จอนนี่ มือปราบด้วยนะครับว่าได้ช่วยเหลือน้องเขาออกมาจาก ตรงนั้นแล้วก็สู่อ้อมกอดตำรวจไทยนะครับ แล้วก็ ส่งน้องกลับบ้าน ผมขอแสดงความคิดเห็นว่าถ้าคุณไม่ได้รักเขาหรืออะไรตามๆนะฮะคุณไม่สามารถไปตบตีเขาก็ได้คือ คุณไปทำแบบนั้นไม่ได้ครับ คือยังไง คนลาวก็คือคนเหมือนกันอย่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พูดกล่าวเอาไว้ คุณไปทำแบบนั้นได้เขามีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องอ่ะ คุณเอาเข้ามา เป็นคู่ชีวิตมาร่วมทุกข์ร่วมสุขช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยในมุมมองของเขยลาวนะครับว่า มันไม่ควรนะครับ เพราะว่าเขยลาวก็มีภรรยาเป็นคนลาว ถึงจะเลิกลากันไปก็ไม่สมควรทำแบบนี้นะจริงๆ และหนึ่ง สาวลาวก็ยังใจดีนะครับ ลงบันทึกข้อความแจ้งความบันทึกข้อความระหว่างทั้งคู่ว่า อยู่กินฉันผัวเมียโดยการไม่ได้จดทะเบียนสมรส จริง ๆ อยู่ที่เมืองไทยมัน ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร แต่ถ้าที่ลาวมันผิดอยู่แล้ว เห็นไหมเขาก็ยังไม่เอาความคืออยากจบแบบดีๆ จบแบบแฟร์ๆนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องพี่จอนนี่มือปราบ Channel นะครับ ความรู้สึกแบบนี้ เขยลาวอยากจะบอกว่า หนุ่มไทยหลายๆหลายคนนะครับ ถ้าหมดรักแล้วก็ต้องปล่อยเขาไปครับ อย่าไปทำแบบนั้น คือเป็นเหมือนว่าเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ โดนแจ้งความจับได้นะครับ คือคุณจะมาอ้างนู่นนี่นั่นไม่ได้ เพราะว่าคุณน่ะ ได้กินเขาฟรี เขาเปลืองตัวกับคุณมาตั้งหลายปี แล้วคุณไปทำแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ถูกอ่ะในมุมมองของผมเนาะ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็ลองเข้าไปชมใน ช่องพี่จอนนี่ อันนี้ก็เขยลาวก็เอามาให้ดูเป็นสคริปต์แบบนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไปติดลิขสิทธิ์พี่เขา เพราะในช่องเขาเนี่ยเป็นช่องใหญ่ ผู้ติดตามเป็นล้าน แต่ว่าเราก็จะมาข่าวสารกระจายข่าวสารให้ FC เนาะ FC เขยลาวทุกๆท่าน ที่เป็นเขยลาวเหมือนเขยลาว แล้วก็หนุ่มไทยที่จีบสาวลาวนะครับ การทำร้ายร่างกายอะไรก็ตามนะครับ ผมขอแนะนำคนลาวไม่ว่าจะเป็นแรงงาน หรือว่าผัวเมียภรรยายังไงก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะเขาให้ความยุติธรรมแน่นอนเนาะ หลักฐานเราครบไม่ต้องกลัวครับ หลักฐานเราครบว่าเราอย่างนี้อย่างนี้เงี้ย ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับ หรือจะหนีเข้าเมืองมา หรือว่าวีซ่าขาดอะไรก็ตาม ถ้ารู้ตัวเองโดนถูกทำร้ายร่างกาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแจ้งโทร 191 นะครับ ขอความช่วยเหลือ เพราะว่าเมืองไทยเรื่องความแบบเท่าเทียมหรือว่า การที่ไม่เอาเปรียบกันเนี่ย มันยังมีอยู่ครับ เขายังให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆนะครับ เราอย่าไปยอมครับ เพราะว่าเราอะมาทำงานหาแรงงานหรือว่าโดนกดขี่มันไม่มีแล้วครับ แบบว่ากดขี่ขังหน่วงเหนี่ยว กักขังหน่วงเหนี่ยวเพื่อไม่ให้เรากลับบ้าน ไม่ให้เราไปทงไปเที่ยวอะ อะไรพวกเนี้ย ในกฎหมายของแรงงานก็มีเหมือนกัน เขียนไว้เหมือนกัน ยิ่งคนที่เป็นแฟนกัน ผัวเมียภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย มันจะเสียเปรียบแบบนี้ครับ ตอนเลิกรากันมันก็จะไม่ได้อะไรเลย ผู้หญิงก็ยอมไป ยอมไปแบบว่าจบแบบ happy ending คือจบแบบไม่อยากรู้จักผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ในตามภาพที่ผมสคริปต์ให้ดู อย่าแบบเนี้ย ผมขอแนะนำเลยนะครับ ขอร้อง <laughs> เพื่อนๆเลย ว่าอย่าทำแบบนี้นะ ที่มีครอบครัวเป็นคนลาวด้วยกัน หรือว่าหนุ่มไทยต้องดูเอาไว้นะครับ มันเป็นความละเอียดอ่อนนะ ผู้หญิงอ่ะ เขาอะต้องได้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว เพราะเขาเป็นผู้หญิง ไม่ว่าชาติไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชา พม่า หรือชาติไหนก็ตาม ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงจะได้คุ้มครองระดับหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมาช่วยเหลือนะ นี่ผมก็ขอขอบคุณพี่จอนนี่มือปราบนะครับ มา โอ้ คนนี้เขามืออาชีพอยู่แล้วครับ ผมติดตามเขามานาน ในการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็คือแบบว่าส่งถึงชายแดนเลยครับ ส่งถึงแม่น้ำโขงข้ามฝั่งไปที่สะหวันนะเขตเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอยังไงก็เป็นข่าวที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงติดตามข่าวสารประเภทแบบเนี้ย ผมมีข่าวดีๆ อะไรดีๆ ผมก็จะมาฝากเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ